อันตรายมากเรื่องนี้พูดหลายรอบมากเพราะว่าหมอเถื่อนนี่คือไม่ใช่หมอแท้นะพวกนี้คือเขาไม่มีความรู้เลยเชื่อไหมว่าผมฉีดฟิลเลอร์ครั้งแรกอะมือผมสั่นนะเพราะว่าคนที่รู้เขาจะกลัวภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวของมันคือตาบอดหมอทุกคนรู้ดีตระหนักอยู่ในใจตลอดคนที่ไม่ใช่หมอแท้เขาคิดว่าเส้นเลือดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มันมีร่องแก้มปักไว้เลยโดยไม่มีหลักการแล้วถ้าเกิดมันเข้าเส้นเลือดอะตาบอดได้เลยมันอันตรายมากเพราะฉะนั้นคนที่ไปฉีดกับหมอเถื่อนเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงนะมันอาจจะถูกกว่ากันนิดหน่อยอะแต่ว่ามันคุ้มไหมกับคุณตาบอดอะอาจจะไม่มีโอกาสเอากลับมาได้เลยนะ ฟิลเลอร์เน่าคือไม่รู้แหล่งที่มาของฟิลเลอร์หมอกระเป๋าดูไม่เป็นไอ้ฟิลเลอร์แท้หรือเปล่าหรือจะเอาฟิลเลอร์ปลอมมาฉีดหรือเอาซิลิโคนมาฉีดไม่รู้เลยเราแบบมั่นใจไม่ได้เลยอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ฟิลเลอร์เน่าหรือฉีดแล้วฟิลเลอร์ไหลคือเป็นเรื่องของเทคนิคละมองมาว่าหมอเขาฉีดอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยหมอเขาฉีดตรงไหนเช่นฉีดขมับอย่างเงี้ยปุ๊บหมอเขาฉีดชั้นไหนวะไม่รู้จิ้มตรงเนี้ยจิ้มตามจริงๆมันมีชั้นที่ต้องฉีดและชั้นที่ต้องระวัง ผมว่าอันดับแรกเลือกที่เป็นคลินิกก่อน <laughs> สองก็คือดูแพทย์คนนั้นมีความน่าเชื่อถือไหมสามก็คือมีประสบการณ์มามากน้อยแค่ไหนทำแล้วแบบมีปัญหาเยอะไหมแล้วก็ความจริงใจต่อคนไข้ว่าเขามีไหม